อยากขายดี อยากขายอะไรก็ขายดี โดยไม่ต้องแข่งเรื่องราคา ให้คุณทำห้าข้อนี้ หนึ่ง สร้างตัวตน สอง สร้างสินค้า สาม สร้างคน สี่ สร้างระบบ ห้า สร้างสื่อ เริ่มจาก หนึ่ง การสร้างตัวตน วันนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าทำไมคุณต้องสร้างตัวตน ถ้าวันนี้คุณบอกว่าสร้างตัวตนเพราะอยากได้เงิน คุณไปทำงานอะไรก็ได้ คุณก็สามารถสร้างเงินได้ หาเงินได้ แต่ถ้าวันนี้คุณรู้ว่าการที่คุณสร้างตัวตน มันจะทำให้คุณไม่ต้องไปแข่งในเรื่องของราคา ทำให้คุณสามารถเติบโตและขายของได้ตลอด เป็นการสร้างมูลค่าให้กับคุณในอนาคต คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะโฟกัสกับการที่ออกมาทำให้คนรู้ว่าคุณเก่งอะไร คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร แล้วเอาเรื่องที่คุณเก่ง เรื่องที่คุณเชี่ยวชาญออกมาแก้ปัญหา ออกมาสร้างประโยชน์ให้กับผู้คน เพื่อทำให้คุณมีตัวตน ทำให้คนจำคุณได้ แล้วมันจะสร้างมูลค่าให้กับคุณในอนาคต สอง สร้างสินค้า วันนี้สินค้าของคุณมันต้องมีคุณภาพ มันต้องตอบโจทย์ มันต้องช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่เขาใช้บริการหรือคนที่ซื้อไปแล้วแก้ปัญหาให้เขาได้จริงๆ การที่คุณสร้างสินค้าที่มีคุณภาพสินค้าที่ได้มาตรฐาน สามารถแก้ปัญหาให้กับคนที่เขาต้องการได้จริงๆ มันจะทำให้คุณอยู่ได้นานและทำให้คุณเติบโตได้เร็ว สาม สร้างคน วันนี้การที่คุณออกมาสอน การที่คุณออกมาให้ความรู้ให้กับผู้คนและทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้เขาหาเงินได้มากขึ้น ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นอย่างที่เขาต้องการ ด้วยความจริงใจ ด้วยความตั้งใจที่อยากจะช่วยเขา มันจะทำให้เขารักคุณชอบคุณ และสนับสนุนคุณ ใช้บริการคุณ ซื้อสินค้าคุณ เพราะคุณเป็นคนช่วยทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น สี่ สร้างระบบการที่คุณมีระบบมันจะทำให้คุณไม่เหนื่อยในการที่คุณจะสร้างเงิน ถ้าคุณไม่มีระบบ คุณจะต้องเหนื่อยทุกครั้งที่คุณจะสร้างเงิน แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่สร้างระบบของคุณไว้แล้ว มันจะทำให้คุณไม่เหนื่อย ไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ คุณก็สามารถที่จะสร้างเงินได้ มีเงินไหลเข้าบัญชีคุณตลอดเวลา คุณจึงต้องใช้โซเชียลในการสร้างระบบให้กับตัวคุณให้เป็น ในการสร้างเครื่องผลิตเงินให้กับตัวคุณ ห้า สร้างสื่อถ้าวันนี้คุณต้องรอให้คนอื่นมาทำสื่อให้กับคุณ มาผลิตสื่อให้กับคุณ คุณถึงจะขายของได้ คุณถึงจะหาเงินได้ มันจะทำให้คุณเติบโตได้ยาก คุณต้องสามารถใช้มือถือเครื่องเดียวในการผลิตสื่อของคุณให้เป็น ผลิตสื่อของคุณให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการอัดคลิป การทำไลฟ์สด ถ้าวันนี้คุณสามารถใช้มือถือเครื่องเดียวของคุณผลิตสื่อได้ มันจะทำให้คุณเติบโตได้เร็ว ประสบความสำเร็จได้เร็ว ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ทำมาเยอะแล้วเรียนมาเยอะแล้ว แต่ยังไม่สร้างผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ เรามาเจอกันที่คอร์สสร้างตัวตนให้พรีเมียมสร้างเงินล้าน ในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนวิธีการสร้างตัวตนยังไงให้พรีเมียม สร้างตัวตนยังไงให้สร้างเงินได้ วิธีการสร้างสินค้าที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นตลอดเวลาและขายดี สาม วิธีการสร้างระบบให้เป็นเครื่องผลิตเงินสำหรับคุณที่จะทำให้คุณไม่ต้องทำงานทุกวัน แต่มีเงินไหลเข้าตลอดเวลา สี่ การสร้างสื่อของคุณให้พรีเมียมด้วยมือถือเครื่องเดียว ห้า วิธีการสร้างคนสร้างฐานแฟนที่จงรักภักดีกับแบรนด์ของคุณ คอร์สนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย วันนี้พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ คุณจะได้ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท สนใจทักมาที่ ไลน์ แอดครูไก่โต้งได้นะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนชีวิตกันจากการทำออนไลน์